ในคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเขาตัดสินใจจะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความรักและความผิดพลาดมาบรรจบกัน เขาจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้หรือไม่ติดตามเรื่องราวสุดระทึกนี้ไปจนถึงตอนสุดท้ายแล้วคุณจะรู้ว่าบางครั้งการเดินทางที่ยากที่สุดก็อาจจะนำเราไปพบกับความจริงที่เราค้นหามาตลอดงานเลี้ยงข้าวที่จัดขึ้นในบ้านของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอย แต่ไม่ทันไรก็มีคำพูดที่ทำให้ทั้งห้องตกใจไปตามๆกัน ผมจะเอาเมียน้อยมาแต่งงานในเร็วๆนี้เขาพูดเสียงดังกลางโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยข้าวสวยและกับข้าวร้อนๆภรรยาของเขานั่งอยู่ที่ข้างๆคอเธอขยับช้าๆเพื่อจะถามอะไรบางอย่างแต่คำพูดนั้นเหมือนถูกขัดจังหวะไว้ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ภรรยาไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่ปลายนิ้ว ในจานข้าวของเธอมีภาพสะท้อนจากดอกไม้บนภาชนะจิตใจของเธอเริ่มหมุนวนไปกับคำพูดของสามี ทุกคนในห้องเงียบกริบเสียงว่าจากภายนอกไม่มีความหมายแล้ว เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งหมดกำลังมืดไปหมดเหมือนเวลาหยุดเดิน ภรรยาพยายามขยับตัวแต่ไม่มีแรง หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบให้หายใจไม่ออก ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ภาพสะท้อนในจานข้าวนั้นเหมือนเป็นสัญญาณจากสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ในขณะที่ทุกคนยังคงอยู่ในสภาพความเงียบงันเธอรู้แค่สิ่งเดียว เวลาที่เหลืออยู่ในงานเลี้ยงข้าวนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาลเวลาผ่านไปเหมือนจะช้าลงภรรยาของเขานั่งนิ่งอยู่ที่เดิมในขณะที่ทุกคนยังคงตกตะลึงกับคำประกาศที่เกิดขึ้น เธอมองไปที่สามีเขากำลังยิ้มเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนเขาไม่รู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ความเงียบในห้องกลายเป็นความรู้สึกหนาแน่นที่อัดแน่นในหัวใจของเธอ เธอสูดหายใจลึกความเจ็บปวดที่ปะทุขึ้นมาในอกเหมือนจะทำให้เธอทรุดลงแต่เธอพยายามบังคับตัวเองให้ไม่แสดงออก คุณหมายความว่าอย่างไรเธอพูดเสียงแหบแห้ง ทุกสายตาหันไปมองที่เธอภรรยาของเขากำลังพยายามรวบรวมสติความรู้สึกต่างๆมันชนกันอย่างรุนแรงในใจ สามีของเธอยิ้มอย่างมั่นใจและตอบกลับว่ามันก็แค่การเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดกรีดลงบนใจของเธอเขาพูดราวกับมันเป็นเรื่องง่ายดาย เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังแตกสลายแต่ความมืดในใจนั้นทำให้เธอไม่สามารถรับรู้ถึงสิ่งรอบตัว ทุกคนในห้องต่างเงียบไม่กล้าพูดอะไรการตั้งคำถามกับคำตอบที่ได้รับดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกินไปในตอนนี้ ภรรยาของเขายังคงนั่งนิ่งรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ เธอเห็นภาพตัวเองในกระจกของจานข้าวนั่นคือภาพที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเห็น ทุกคำที่สามีพูดทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนหลุดลอยไป แล้วเธอจะทำอะไรได้บ้างความรู้สึกคับแค้นในใจนั้นมันมากเกินกว่าจะอธิบาย ในที่สุดภรรยาของเขาลุกขึ้นจากที่นั่งดวงตาของเธอส่องแสงอ่อนๆแต่มันเต็มไปด้วยความเด็ดขาด ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเธอพูดเสียงแข็งท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมทั่วทั้งห้อง ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอเธอรู้แล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ ทุกคนในห้องหันไปมองภรรยาอย่างตกใจสายตาของพวกเขาผสมผสานระหว่างความสงสารและความไม่เชื่อ เธอยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงแม้ข้างในจะว้าวุ่นและเจ็บปวดแค่ไหนแต่เธอก็ไม่ยอมให้ใครเห็นความอ่อนแอ สามีของเธอยิ้มอย่างมองข้ามความเครียดในอากาศคุณคิดว่าจะทำอะไรได้เขาถามเสียงเย็นชา ภรรยาของเขาไม่ตอบแต่หันไปมองรอบๆห้องเพื่อนฝูงและญาติที่มาร่วมงานนั้นก็ต่างมีสีหน้าสับสนความเงียบที่ปกคลุมห้องยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด เธอรู้สึกเหมือนจะถูกทิ้งไว้ในโลกที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ในใจของเธอมีความแข็งแกร่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน คุณไม่สามารถทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องธรรมดาได้เธอพูดพร้อมกับความเข้มแข็งในน้ำเสียง เธอเดินไปหยุดที่โต๊ะอาหารมองไปที่ข้าวที่ยังร้อนอยู่ในจานน้ำตาก็เริ่มรินไหล ฉันไม่ใช่แค่ภรรยาที่จะยอมให้ตัวเองถูกทิ้งไปแบบนี้เธอพูดเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหมายที่หนักแน่น เวลานั้นเหมือนหยุดนิ่งไม่มีเสียงใดๆแทรกซึมเข้ามาทุกคนในห้องรู้สึกถึงความหนักหน่วงของคำพูดนั้น สามีของเธอเริ่มลังเลเขาไม่คาดคิดว่าภรรยาจะตอบกลับมาอย่างนี้การคาดหวังให้เธอยอมรับโดยไม่ขัดขืนดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ผิด ในขณะที่ความตึงเครียดเริ่มสูงขึ้นภรรยาของเขายิ้มอย่างขมขื่น คุณอาจจะไม่เข้าใจแต่นี่คือสิ่งที่ฉันจะยืนหยัดต่อไปเธอกล่าวพลางยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้คือเธอไม่สามารถเดินหนีจากการต่อสู้ครั้งนี้ได้ เธอเริ่มเดินออกจากห้องไปอย่างมั่นคงโดยไม่หันกลับไปมอง ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังจะทำอะไรต่อไป แต่อย่างน้อยเธอก็รู้ว่าเธอจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกละเลยอีกต่อไป ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำคือการตัดสินใจที่สำคัญการต่อสู้ที่ยังไม่จบภรรยาของเขาเดินออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับแม้จะรู้สึกถึงสายตาของทุกคนที่มองตามแต่เธอก็มั่นคงในจุดที่เธอเลือกแล้ว เมื่อเธอเดินไปยังสวนหลังบ้านความเย็นของอากาศยามเย็นสัมผัสผิวหนังทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้นเล็กน้อยแต่ใจของเธอยังคงหนักอึ้ง เธอยืนอยู่กลางสวนมองไปที่ดวงจันทร์ที่ขึ้นเต็มฟ้าความมืดรอบตัวกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเธอยังคงยืนอยู่ที่เดิมมือที่สั่นๆค่อยๆยกขึ้นปาดน้ำตาที่เริ่มไหลลงมา ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปเธอพูดกับตัวเองเบาๆหัวใจของเธอรู้สึกเหมือนจะพังทลาย แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่เธอรู้ว่าเธอต้องเลือกทางใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เจ็บปวดแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้ ในที่สุดภรรยาของเขาก็ตัดสินใจกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอจะต้องมีการพูดคุยครั้งสุดท้ายกับสามี ในห้องนั้นความตึงเครียดยิ่งสูงขึ้นเมื่อภรรยากลับมาทุกสายตาจับจ้องไปที่เธออีกครั้ง สามีของเธอมองเธอด้วยสีหน้าไม่แน่ใจคุณกลับมาแล้วเหรอ เธอยืนตรงหน้าสามีมองเข้าไปในดวงตาของเขาด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนและไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูด ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อให้คุณทิ้งฉันไปเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ฉันกลับมาเพื่อต่อสู้เพื่อสิ่งที่ฉันสมควรได้รับเธอพูดพร้อมกับสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้คือการยืนหยัดเพื่อความเคารพในตัวเอง และแม้ว่าทางที่เธอต้องเดินจะยังไม่ชัดเจน แต่เธอก็มั่นใจว่าเธอจะไม่มีวันยอมแพ้ สามีของเธอมองหน้าเธออย่างสงสัย แต่เธอไม่สนใจคำพูดใดๆที่จะตามมา นี่คือการเริ่มต้นใหม่ของฉัน เธอกล่าวอย่างมั่นคง เธอไม่รู้ว่าต่อไปเธอจะต้องเผชิญอะไร แต่เธอรู้ดีว่าครั้งนี้เธอจะเป็นคนกำหนดทิศทางของชีวิตตัวเอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม และไม่ว่ามันจะนำไปสู่สิ่งใดเธอ พร้อมที่จะเผชิญมันด้วยความกล้าหาญภรรยาของเขายืนอยู่ตรงนั้นเหมือนหินก้อนใหญ่ที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้ แต่คำพูดจากสามีที่เคยเป็นคนรักของเธอก็ไม่สามารถทำให้เธออ่อนแอลงได้ ความรู้สึกต่างๆเริ่มระเบิดในใจ แต่เธอยังคงสงบอยู่ภายใน สามีของเธอยืนเงียบท่าทางเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง แต่ภรรยาไม่อยากรอให้เขาพูดอะไรเพิ่มเติม ฉันขอให้คุณเข้าใจว่าทุกการกระทำของคุณมีผลต่อคนรอบข้าง เธอพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความหมายที่หนักหน่วง สามีของเธอไม่ตอบเขายังคงยืนอยู่ในท่าทางที่ไม่สามารถคาดเดาได้ บรรยากาศในห้องนั้นตึงเครียดมากขึ้นความเงียบเป็นเหมือนอุปสรรคที่ทั้งสองฝ่ายต้องฝ่าฟัน ภรรยาหันหลังให้เขาและเดินไปที่ประตูบ้านท่าทางที่มั่นคงของเธอทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกถึงการตัดสินใจที่เด็ดขาดของเธอ ฉันไม่สามารถยืนอยู่ในที่ที่ไม่เคารพกันได้อีกต่อไป เธอกล่าวในขณะที่เปิดประตูออกไป เสียงประตูปิดดังขึ้นภายในบ้านความเงียบที่ตามมาทำให้ทุกคนที่อยู่ในห้องรู้สึกเหมือนเวลาหยุดไป แต่ภรรยาของเขากำลังออกเดินทางไปยังเส้นทางใหม่ของชีวิต การเดินออกจากห้องนั้นไม่ได้เป็นการจบสิ้นความเจ็บปวด แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ เธอไม่รู้ว่าจะเจออะไรในอนาคต แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังที่ว่าความกล้าหาญในวันนี้จะนำพาเธอไปยังสิ่งที่ดีกว่า และในค่ำคืนนี้เองความมืดในใจของเธอก็เริ่มจางหายไปบ้างแล้ว เธอรู้ว่าไม่ว่าจะต้องผ่านความยากลำบากขนาดไหนความแข็งแกร่งภายในของเธอจะทำให้เธอผ่านมันไปได้ สุดท้ายนี้เธอได้เรียนรู้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง การรักตัวเองคือการตัดสินใจที่ดีที่สุด ท่ามกลางความเงียบที่อยู่ในบ้านตอนนี้ เธอกลับไปมองหาความสุขในตัวเองอีกครั้ง จะมีอะไรที่สามารถหยุดเธอได้ไหม ทุกคนในห้องนั่งมองตามเธอไปด้วยคำถามที่ยังคงอยู่ในใจ หลังจากที่ภรรยาของเขาเดินออกจากบ้านไปแล้วความเงียบก็กลับเข้าครอบงำทุกคนในห้อง ทุกคนที่อยู่ในนั้นต่างคิดหนักถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นหลายคนยังคงไม่สามารถยอมรับความจริงที่ได้ยินมาการกระทำของภรรยาทำให้หลายคนต้องตั้งคำถามกับตัวเอง ส่วนสามีของเธอก็ยืนอยู่นิ่งๆท่ามกลางความเงียบของห้องเขายืนสูดหายใจลึกหลายครั้งที่เขาคิดว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงอย่างไรแต่เขากลับรู้สึกว่ามันยังไม่จบแค่เพียงนั้น แม้จะพยายามคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่สำหรับเขาแต่บางสิ่งในใจเขาก็ยังคงเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกผิดหรือแม้กระทั่งความกลัวที่จะสูญเสียภรรยาไปจริงๆเขาหันไปมองทางประตูบ้านที่ปิดลงแล้วและในห้วงความคิดนั้นเขาก็ได้แต่ตั้งคำถามว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันสายเกินไป ภายในห้องนั้นทุกอย่างยังคงเงียบสงัดไม่มีใครพูดอะไรต่อจากนั้นทุกคนต่างติดอยู่กับความคิดของตัวเองบางคนมองไปที่สามีของเธอด้วยความสงสารบางคนก็ส่ายหัวเบาๆมันจะยังไงต่อไปดีเสียงหนึ่งในกลุ่มดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ สามีของเธอหันไปมองคนที่พูดเขามองด้วยดวงตาที่เหมือนจะเต็มไปด้วยความลังเลผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาตอบเสียงเบา เขารู้ดีว่าไม่ว่าจะทำอะไรในตอนนี้ก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่อาจแก้ไขได้ในทันที ขณะที่ทุกคนยังคงอยู่ในความเงียบงันนั้นเขาตัดสินใจเดินไปที่ประตูบ้าน เขารู้ดีว่าในตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้คือการไปหาภรรยาของเขาพยายามพูดคุยให้เข้าใจกันและคืนดีแต่ว่ามันจะเป็นการสายเกินไปหรือไม่ เพียงแค่ก้าวแรกที่เขาเดินไปยังประตูเขาก็รู้สึกเหมือนทุกอย่างในโลกนี้มันหนักหน่วงมากขึ้นทุกทีเสียงกระทบของรองเท้าบนพื้นดูเหมือนจะดังขึ้นทุกทีที่เขาก้าวเดิน เวลานั้นเหมือนจะหยุดไปแต่ในใจเขากลับรู้สึกว่าเขากำลังจะเริ่มต้นเดินทางที่ยากที่สุดในชีวิต แต่จะเป็นอย่างไรต่อไป ภรรยาของเขาจะเปิดใจรับเขากลับไปไหมหรือเธอจะปิดประตูแห่งการกลับมาอย่างเด็ดขาด แค่คิดถึงคำถามเหล่านี้ก็ทำให้เขารู้สึกวิววิวอยู่ในใจ เขาก้าวออกจากบ้านไปท่ามกลางความเงียบที่ล้อมรอบ ในค่ำคืนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบท่ามกลางความมืดที่คลุมเครือในคืนแห่งการตัดสินใจสามีของเธอก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มั่นใจ เสียงรองเท้าที่สัมผัสพื้นหนาทำให้ทุกก้าวของเขาดูหนักหน่วงขึ้นทุกก้าวนั้นเต็มไปด้วยคำถามและความสับสนในใจ เมื่อเขามาถึงประตูบ้านที่เธอออกไปเขาหยุดชะงักเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยกมือขึ้นเคาะประตูเบาๆเขายืนรออยู่นานจนเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่เริ่มแผ่ขยายเข้ามาในใจ เธอจะกลับมาไหมเขาถามตัวเองในใจท่ามกลางความมืดที่โอบล้อมเขา การตัดสินใจของเขากลับกลายเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่และทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มทวีความซับซ้อนขึ้น ในที่สุดประตูบ้านก็เปิดออกแต่ไม่ใช่ภรรยาของเขาที่ยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อนของเธอคนหนึ่งยืนอยู่ในกรอบประตูมองไปที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ เธอไม่อยู่แล้วเพื่อนของเธอพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความจริง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาในขณะนั้นเขาก้าวถอยหลังออกจากประตูไปช้าๆหัวใจของเขารู้สึกเหมือนถูกบีบแน่นขึ้นทุกที เขาค่อยๆทรุดตัวนั่งลงที่ข้างบ้านน้ำตาเริ่มรินไหลลงมาอย่างที่เขาไม่สามารถควบคุมได้การกระทำของเขากลายเป็นบทเรียนที่ล้ำลึกและเจ็บปวดเกินกว่าจะย้อนกลับไปแก้ไข ในช่วงเวลานั้นเขาเพิ่งเข้าใจว่าความรักและความไว้ใจนั้นไม่ได้มาง่ายๆและเมื่อมันหายไปมันก็ยากที่จะกลับคืนมา เขานั่งอยู่นานท่ามกลางความเงียบที่หนาแน่นทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจางหายไป แต่แล้วในความมืดนั้นเสียงกระทบของกิ่งไม้กับลมเริ่มดังขึ้นมันเหมือนกับการปลุกเขาให้กลับมามีสติอีกครั้ง เขารู้ว่าตอนนี้เขาต้องตัดสินใจใหม่เขาต้องเลือกเส้นทางที่ยากลำบากแต่เขารู้ว่าเขาจะไม่มีทางกลับไปในทางเดิมได้ จะเป็นอย่างไรต่อไปความเจ็บปวดนี้จะนำเขาไปสู่การเรียนรู้หรือการสูญเสียมากยิ่งขึ้น คำตอบยังคงอยู่ในความเงียบที่ไม่มีใครสามารถบอกได้ ท่ามกลางความมืดที่คลุมเครือในคืนแห่งการตัดสินใจสามีของเธอก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มั่นใจ เสียงรองเท้าที่สัมผัสพื้นหนาทำให้ทุกก้าวของเขาดูหนักหน่วงขึ้นทุกก้าวนั้นเต็มไปด้วยคำถามและความสับสนในใจ เมื่อเขามาถึงประตูบ้านที่เธอออกไปเขาหยุดชะงักเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะยกมือขึ้นเคาะประตูเบาๆเขายืนรออยู่นานจนเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่เริ่มแผ่ขยายเข้ามาในใจ เธอจะกลับมาไหมเขาถามตัวเองในใจท่ามกลางความมืดที่โอบล้อมเขา การตัดสินใจของเขากลับกลายเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่และทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มทวีความซับซ้อนขึ้น ในที่สุดประตูบ้านก็เปิดออกแต่ไม่ใช่ภรรยาของเขาที่ยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อนของเธอคนหนึ่งยืนอยู่ในกรอบประตูมองไปที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ เธอไม่อยู่แล้วเพื่อนของเธอพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความจริง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาในขณะนั้นเขาก้าวถอยหลังออกจากประตูไปช้าๆหัวใจของเขารู้สึกเหมือนถูกบีบแน่นขึ้นทุกที เขาค่อยๆทรุดตัวนั่งลงที่ข้างบ้านน้ำตาเริ่มรินไหลลงมาอย่างที่เขาไม่สามารถควบคุมได้การกระทำของเขากลายเป็นบทเรียนที่ล้ำลึกและเจ็บปวดเกินกว่าจะย้อนกลับไปแก้ไข ในช่วงเวลานั้นเขาเพิ่งเข้าใจว่าความรักและความไว้ใจนั้นไม่ได้มาง่ายๆและเมื่อมันหายไปมันก็ยากที่จะกลับคืนมา เขานั่งอยู่นานท่ามกลางความเงียบที่หนาแน่นทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจางหายไป แต่แล้วในความมืดนั้นเสียงกระทบของกิ่งไม้กับลมเริ่มดังขึ้นมันเหมือนกับการปลุกเขาให้กลับมามีสติอีกครั้ง เขารู้ว่าตอนนี้เขาต้องตัดสินใจใหม่เขาต้องเลือกเส้นทางที่ยากลำบากแต่เขารู้ว่าเขาจะไม่มีทางกลับไปในทางเดิมได้ จะเป็นอย่างไรต่อไปความเจ็บปวดนี้จะนำเขาไปสู่การเรียนรู้หรือการสูญเสียมากยิ่งขึ้น คำตอบยังคงอยู่ในความเงียบที่ไม่มีใครสามารถบอกได้เขายังคงยืนอยู่ในห้องนอนที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเงียบที่หนาแน่น มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อจับลูกบิดประตูแน่นอนว่าเขาต้องการให้ทุกสิ่งกลับเป็นเหมือนเดิม แต่ก็รู้ดีว่าไม่มีทางที่จะย้อนเวลาได้ ความรู้สึกผิดทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเธอไม่อยู่ที่นี่แล้วก็ตาม เขานั่งลงที่เตียงที่เคยมีเธอนอนอยู่ข้างๆทุกอย่างที่เคยเป็นเรื่องธรรมดาตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญในฐานะความจริงที่เจ็บปวด สายลมเย็นจากหน้าต่างที่เปิดอยู่พัดเข้ามาในห้องความเย็นทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกทิ้งไว้ในที่ที่ไม่รู้จะไปที่ไหน ในขณะที่เขานั่งอยู่กับความคิดของตัวเองเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าของเขา เขาหยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่นตอบรับสายอย่างเก้ๆกังๆสวัสดีค่ะเสียงปลายสายตอบรับด้วยความสงบ คุณได้ข่าวจากเธอไหม เขาถามไปด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ปลายสายเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะตอบกลับด้วยเสียงที่เศร้าเธอไม่ได้ติดต่อมาเลยค่ะ แต่ว่ามีบางสิ่งที่ฉันคิดว่าคุณควรรู้ เขาตั้งใจฟังทว่าหัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงขึ้นเขารู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เธอกำลังหาทางออกจากสถานการณ์นี้ค่ะเสียงนั้นพูดต่อแต่เธอยังไม่สามารถบอกใครได้ว่าเธอจะทำอย่างไร เขาสงบสติอารมณ์และถามอีกครั้งด้วยความยากลำบากหมายความว่าอย่างไร เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้อีกแล้วค่ะและเธอจะหาทางเริ่มต้นใหม่แต่ไม่ใช่กับคุณปลายสายตอบ คำพูดเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงแต่ก็เข้าใจว่าในที่สุดเขาก็ได้รู้ความจริง ทุกสิ่งที่เขาทำไปในอดีตกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญเพื่อเรียนรู้ว่าเขาได้ทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือผมผิดเองผมทำร้ายเธอ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เธอต้องการเวลาในการรักษาตัวเองก่อนเสียงปลายสายตอบ เขาปิดโทรศัพท์ลงและนั่งอยู่ในความมืดอีกครั้งหัวใจของเขาหนักอึ้งไปกับคำพูดที่ยังคงดังก้องอยู่ในหัว ความรักที่เขาคิดว่าควบคุมได้ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ เขารู้ว่าตอนนี้เขาต้องเดินออกจากโลกนี้ไปเพื่อให้เธอได้มีพื้นที่ในการรักษาตัวเอง เธอไม่ต้องการฉันแล้วเขาพึมพำกับตัวเองแต่ฉันจะเรียนรู้จากมันฉันจะเดินไปข้างหน้า ขณะที่เขาลุกขึ้นจากที่นั่งน้ำตาก็ค่อยๆไหลออกจากดวงตาของเขาเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะไปที่ไหนแต่เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะต้องเป็นการเดินทางที่เขาต้องทำเพื่อเรียนรู้และเติบโต และในตอนนี้ทุกสิ่งจะเริ่มต้นใหม่จากที่จุดนี้เอง ความเจ็บปวดที่เขาเผชิญตอนนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ยากลำบากแต่ก็เป็นบทเรียนที่เขาต้องผ่านไปให้ได้ ตอนนี้เขาเพียงแค่ต้องเริ่มต้นใหม่ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆในค่ำคืนนั้นเขายังคงเดินไปข้างหน้าแม้ว่าจะไม่มีจุดหมายที่แน่นอนแต่เขารู้ว่าตัวเองไม่สามารถกลับไปที่เดิมได้อีกแล้ว ทุกก้าวของเขาเต็มไปด้วยความคิดถึงและความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหายไปได้ในทันทีแต่เขาก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่เคยเป็นบ้านอีกต่อไป เขาหยุดที่ริมถนนในเมืองเล็กๆที่ยังคงคึกคักด้วยผู้คนที่เดินไปมาแต่เขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองหลงทางในทะเลแห่งความรู้สึก เธอจะอยู่อย่างไรเขาถามตัวเองเบาๆจะกลับมาไหมหรือจะไปต่อโดยไม่มีฉัน ความเงียบของเมืองในคืนนั้นกลับทำให้เสียงคำถามดังขึ้นในใจของเขา เขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาทำไปในอดีตคิดถึงทุกการตัดสินใจที่ทำร้ายคนที่เขารักเขารู้ดีว่าเขาจะต้องเดินต่อไปแต่การเดินทางครั้งนี้มันจะยากเกินกว่าที่เขาคาดไว้ เดินไปไม่ไกลเขาก็พบกับชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ที่ม้านั่งริมถนนชายแก่ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เข้าใจในความเงียบของชีวิต มาหยุดอยู่ที่นี่ทำไมชายแก่ถามเขาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบ เขามองไปที่ชายแก่และตอบกลับไปว่าผมไม่รู้ผมแค่ต้องการหาคำตอบบางอย่าง ชายแก่ยิ้มให้เขาอย่างเข้าใจคำตอบมันอาจไม่อยู่ในที่ที่เราคาดหวังเสมอไปหรอกแต่บางครั้งมันอาจจะมาในเวลาที่เราไม่รู้ตัว คำพูดนั้นทำให้เขาหยุดคิดเขารู้ว่าเขายังคงต้องเรียนรู้และเติบโตจากสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ในตอนนี้เขาจะรู้สึกเจ็บปวดและสูญเสียไปมากแค่ไหนก็ตาม แต่จะทำยังไงกับสิ่งที่ผมทำไปแล้ว เขาถามด้วยเสียงที่สั่น ชายแก่ยังคงมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาและตอบกลับด้วยคำพูดที่ชัดเจนคนเราทุกคนทำผิดพลาดได้แต่ที่สำคัญคือการยอมรับมันและใช้มันเป็นบทเรียนให้เดินต่อไปในทางที่ดีกว่า ชายแก่ลุกขึ้นจากม้านั่งและเดินจากไปท่ามกลางความมืดในค่ำคืน เขายืนอยู่ที่นั้นรู้สึกเหมือนภาระที่หนักหน่วงในใจเริ่มเบาลงบ้างเล็กน้อยแต่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียยังคงอยู่ ในที่สุดเขาตัดสินใจว่าเขาจะต้องหาคำตอบในตัวเอง ผมจะเริ่มต้นใหม่ เขาพูดกับตัวเอง ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเขาจะต้องก้าวไปข้างหน้าการเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เขาต้องยอมรับและแม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอีกมากมายแต่เขาก็รู้ว่ามันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต การเดินทางที่ยากลำบากนี้จะยังคงดำเนินต่อไปเขาหยุดยืนอยู่กลางถนนคำพูดของชายแก่ยังคงก้องอยู่ในหัวเขารู้สึกเหมือนว่าในที่สุดเขาได้พบแสงสว่างบางอย่างในที่มืดแต่ความจริงก็ยังอยู่ตรงหน้าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการกระทำที่เขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เขาหันหลังกลับและเริ่มเดินต่อไปในทิศทางที่ไม่รู้ว่าเป็นเส้นทางไหนเหมือนกับชีวิตที่เขากำลังเดินอยู่ตอนนี้ไม่มีแผนที่ไม่มีการคาดหวังเพียงแค่ก้าวต่อไป ความเงียบในค่ำคืนยังคงตามเขาไปทุกย่างก้าวแม้จะมีผู้คนเดินไปมาในถนนสายเล็กๆเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่ในโลกที่ต่างออกไป แต่ในขณะนั้นเขากลับเริ่มรู้สึกถึงความสงบในใจแม้จะยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจและความเจ็บปวดแต่เขารู้ว่าเขาต้องเดินไปข้างหน้า เขามองไปที่ฟ้าด้านบนดวงดาวดูเหมือนจะส่องแสงออกมาให้เขาเห็นหนทางบางอย่างมันเหมือนการเตือนให้เขาเข้าใจว่าไม่มีอะไรจะคงอยู่ตลอดไป ความผิดพลาดที่เขาทำไปแล้วเป็นเพียงบทเรียนหนึ่งของชีวิตสิ่งสำคัญคือการยอมรับและเรียนรู้จากมัน เพื่อที่จะเติบโตและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในระหว่างที่เขาก้าวไปข้างหน้าเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่แม้จะไม่มีความมั่นใจเต็มร้อยในตอนนี้แต่เขาก็พร้อมที่จะลอง จะมีใครมารับฟังเขาหรือไม่จะกลับไปได้ไหมคำถามเหล่านี้ยังคงวงเวียนอยู่ในใจแต่เขารู้ดีว่าแค่เขายังหายใจอยู่นั่นคือสัญญาณว่าการเดินทางของเขายังไม่จบ และในค่ำคืนที่เงียบสงัดนี้เขายังคงเดินไปข้างหน้าช้าๆแต่มั่นคง เขาก้าวเดินต่อไปจนถึงริมถนนที่เงียบสงัดใจของเขายังคงเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบคิดถึงสิ่งที่เขาทำไปแล้วและคิดถึงสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำการเดินทางของเขามันยากและเหนื่อยล้าแต่ทุกก้าวที่เขาก้าวไปเขาก็รู้ว่าเขากำลังออกจากจุดที่เคยยึดติดมาอย่างยาวนาน พรุ่งนี้เขาจะทำอะไรจะเริ่มต้นใหม่ได้จริงหรือไม่เขารู้ว่ามันอาจจะไม่ง่ายแต่มันก็เป็นหนทางเดียวที่เขาจะหาทางออกจากความรู้สึกผิดนั้นได้ ในขณะที่เขาก้าวเดินไปเขาก็พบว่าแสงไฟจากร้านค้าเริ่มส่องสว่างขึ้นมาเบื้องหน้าเป็นแสงที่สะท้อนความหวังให้เขามองเห็นเส้นทางข้างหน้า เขาก็เริ่มรู้สึกว่าความมืดของค่ำคืนนี้มันจะไม่ยาวนานไปตลอดกาลและบางทีการที่เขาได้ยืนอยู่ในที่นี้มันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม แต่การเดินทางในครั้งนี้จะยังคงต้องการความกล้าหาญและความอดทนความเจ็บปวดจากการสูญเสียยังคงติดอยู่ในใจเขาแต่ในที่สุดเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขมันได้ เขาหยุดมองไปที่แสงไฟนั้นซึ่งตอนนี้มันไม่เพียงแค่เป็นแสงสว่างจากร้านค้าแต่เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ความจริงคือเขาจะต้องเดินต่อไปแต่อย่างน้อยเขาก็ได้รู้ว่าเขาจะไม่เดินในเส้นทางนี้คนเดียวอีกต่อไปเพราะบางทีการเผชิญกับความเจ็บปวดและการยอมรับความผิดพลาดนั้นจะทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นได้ในที่สุด และในความมืดนั้นเขาก็เริ่มรู้ว่าทุกการเดินทางมันต้องผ่านทั้งความสับสนความเจ็บปวดและสุดท้ายการเยียวยา เขายิ้มให้กับตัวเองเล็กน้อยก่อนที่จะก้าวต่อไปในความมืดนั้นโดยไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะนำพาเขาไปที่ใดแต่เขารู้ว่ามันจะเป็นการเดินทางที่เขาจะสามารถยืนหยัดได้ และแม้ว่าอนาคตยังคงไม่แน่ชัดเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับมันด้วยความหวังใหม่ในใจเขายังคงเดินต่อไปในคืนที่เงียบสงัดความมืดรอบตัวทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างในชีวิตกำลังหมุนวนไปในทิศทางที่เขาควบคุมไม่ได้แต่ทุกก้าวที่เขาก้าวไปเขารู้สึกว่าเขาเริ่มปล่อยวางความกลัวและความเจ็บปวดที่เคยเกาะกินอยู่ในใจ การเดินในค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางทางกายภาพแต่มันเป็นการเดินทางในจิตใจที่เขากำลังเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและก้าวต่อไป เขามองไปที่ถนนที่ขนาบด้วยต้นไม้ใหญ่สองข้างทางแสงไฟจากบ้านเรือนเริ่มส่องแสงอ่อนๆผ่านใบไม้ในยามค่ำคืนเสียงฝีเท้าของเขากระทบกับพื้นดินอย่างเบาๆและเขาก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เขาหายไปนาน บางครั้งการเดินทางไม่จำเป็นต้องมีเส้นทางที่ชัดเจน การเดินไปข้างหน้าก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาค้นพบสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขความผิดพลาดหรือการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดเขารู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาและความอดทน แต่เขาก็ได้เรียนรู้ว่าเขาสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอตราบใดที่เขายังหายใจและยังสามารถเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ ในที่สุดเขาหยุดอยู่ที่ริมถนนที่คุ้นเคยมองไปที่บ้านหลังหนึ่งที่เคยเป็นบ้านของเขากับเธอภาพของความสุขในอดีตกลับมาในความทรงจำแต่ในตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งความคิดต่างๆกลับมาในหัวของเขาเขาคิดถึงการกลับไปพูดคุยกับเธอการทำสิ่งที่ถูกต้องแต่มันจะยังทันอยู่ไหม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เขาตรวจสอบหน้าจอมันเป็นข้อความจากเพื่อนของเธอ เธอบอกว่าเธอต้องการเวลาแต่เธอก็ยังคงห่วงใยคุณนะ ข้อความนั้นทำให้เขาหยุดคิดทุกสิ่งที่เขาทำไปจนถึงตอนนี้อาจจะยังไม่สายเกินไป เขานั่งลงที่ม้านั่งข้างถนนความคิดเริ่มเคลียร์ขึ้นเขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้โอกาสที่หายไปนั้นกลับมา และแม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่แน่ชัดแต่เขาก็รู้ว่าเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่รออยู่ มันยังไม่จบเขาพูดเบาๆกับตัวเองก่อนที่เขาจะลุกขึ้นและก้าวไปข้างหน้าในคืนที่มืดแต่เขาก็มั่นใจว่าเส้นทางใหม่กำลังเริ่มต้น ความหวังเริ่มกลับคืนมาในใจของเขาแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาแต่เขาจะทำให้มันคุ้มค่าที่สุดเขาลุกขึ้นจากม้านั่งข้างถนนและมองไปที่ท้องฟ้าสีดำมืดที่เต็มไปด้วยดวงดาวแม้จะเป็นเวลาค่ำคืนแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเขากลับทำให้เขารู้สึกถึงแสงสว่างเล็กๆที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางความมืด บางทีการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึงการย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดแต่มันคือการหาทางเดินของตัวเองต่อไปแม้จะต้องเดินไปในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหนก็ตาม เขาคิดถึงเธอหญิงสาวที่เขารักแม้ว่าเขาจะทำให้เธอเจ็บปวดและแม้ว่าเธอจะเลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตเขาในตอนนี้แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เธอเห็นถึงความจริงใจที่เขามี เขาเดินไปตามถนนที่คุ้นเคยตอนนี้มันไม่ใช่แค่ถนนที่เขาเคยเดินผ่านมาแต่เป็นเส้นทางที่เขาต้องเดินไปในชีวิต จะมีการกลับมาได้ไหมเขาคิดแต่เขารู้ดีว่าเขาต้องยอมรับคำตอบที่อาจจะไม่เป็นตามที่หวัง ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเป็นสายโทรเข้า เขามองหน้าจอและเห็นชื่อของเธอปรากฏอยู่ ความรู้สึกต่างๆวิ่งผ่านใจเขาอย่างรวดเร็วเขากดรับสายและเงียบไปชั่วขณะ สวัสดีค่ะเสียงของเธอดังขึ้นจากปลายสาย เสียงนั้นทำให้เขาหัวใจเต้นแรงเขาพูดไม่ออกสักพักก่อนที่จะตอบกลับไป เธอคิดยังไงกับเรา เขาถามด้วยเสียงที่สั่น ฉันคิดว่าเราทั้งสองต้องการเวลา เธอพูดเบาๆ ฉันยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ฉันคิดถึงเรา คำพูดเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกถึงความหวังที่กลับคืนมาถึงแม้ว่าเส้นทางของเขาและเธอจะยังไม่ชัดเจน แต่เขารู้ว่าอย่างน้อยเขายังมีโอกาส ผมจะรอ เขาตอบอย่างมั่นใจแม้ว่าจะไม่มีทางรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ขอบคุณนะ เธอกล่าวและเสียงของเธอเหมือนจะบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ เมื่อเขาวางสายเขายืนอยู่ที่นั่นกลางถนนในค่ำคืนนี้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง เขาไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในทันที แต่เขาก็รู้ว่าเขาพร้อมที่จะเดินในเส้นทางนี้แม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเดินไปข้างหน้าไม่ใช่การลืมสิ่งที่ผ่านมาแต่เป็นการเรียนรู้จากมัน เขาพูดกับตัวเอง และในคืนนั้นเขากลับรู้สึกเหมือนเขากำลังเริ่มต้นการเดินทางใหม่การเดินทางที่ไม่รู้ว่าจะนำพาเขาไปที่ไหน แต่เขาพร้อมที่จะไปทุกย่างก้าวแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า เส้นทางยังคงอยู่ข้างหน้าและเขาจะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไร เขายืนอยู่ท่ามกลางค่ำคืนที่สงบและเงียบสงัดท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวทำให้เขานึกถึงการเดินทางของชีวิตมันไม่ใช่เส้นทางที่เรียบง่ายหรือสมบูรณ์แบบแต่มันก็มีความสวยงามและโอกาสในตัวของมันเอง เขาหันกลับไปมองทางที่เขาเพิ่งเดินผ่านมาแม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการสูญเสียแต่เขาก็เข้าใจในที่สุดว่าเขาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกสิ่งที่เขาได้ทำและผ่านมันมาคือส่วนหนึ่งของการเติบโต แสงดาวบนฟ้าดูเหมือนจะค่อยๆส่องสว่างขึ้นในใจของเขาแม้จะยังไม่แน่ชัดว่าเส้นทางข้างหน้าจะพาเขาไปที่ใดแต่ในขณะนี้เขารู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องที่เขาต้องเลือกทำด้วยใจที่เปิดกว้าง เขาคิดถึงเธอถึงความรักที่เคยมีร่วมกันถึงความฝันที่เคยวาดไว้และถึงความเจ็บปวดที่เขาเคยสร้างขึ้นการเดินทางครั้งนี้จะไม่เป็นเรื่องที่รวดเร็วหรือจบลงในทันทีแต่เขาเชื่อว่าเวลาและความซื่อสัตย์จะช่วยรักษาแผลในใจทั้งสองฝ่ายได้ เขาเลือกที่จะเดินต่อไปในเส้นทางนี้แม้ว่าอนาคตจะยังไม่ชัดเจนแต่เขาพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่ยังคงรออยู่ข้างหน้า และในคืนที่เงียบสงัดนี้เขาก็เริ่มรู้ว่าแม้แต่การเดินทางที่ยากลำบากที่สุดก็สามารถพาเราไปยังที่ที่เราไม่เคยคาดคิดและในความมืดนั้นเองบางทีแสงสว่างก็สามารถมาถึงได้ไม่ว่ามันจะมาจากภายนอกหรือจากภายในตัวเราเอง ชีวิตไม่ได้เป็นเพียงการตามหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบแต่มันคือการเดินทางที่จะต้องผ่านทั้งความสุขและความเจ็บปวดที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่หยุดเดินต่อไป และในทุกย่างก้าวของเขาในคืนนี้เขารู้ว่าไม่ว่าเส้นทางจะพาไปที่ใดเขาก็พร้อมจะเดินไปต่อด้วยความหวังใหม่ในใจ